สวัสดีจ้า กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาไปคาเฟ่ อยากกินอะไรกันดี วันนี้ผมอยากกินเค้กอยากกิน ชาซะหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปแบบลุยๆ เท่ๆ สปอร์ตสปอร์ตกับเจ้าคันนี้เลย ด้านหลังนี้ นั่นก็คือเจ้า D-Max Spark 3.0 โอ้โห คันนี้หล่อเฟี้ยว เขาเรียกอะไรนะหล่อเงาะหล่อเฟี้ยวอ่ะหล่ออะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันนะครับผมแต่รู้แค่ว่าหล่อก็เพียงพอ แต่งมาให้เพียบพร้อมนี่อันเดี๋ยวผมซูมข้างในให้นิดนึง นะจ๊ะโอ้โห ใส่บันไดมาให้ด้วยอันนี้น้ำหยดไม่ใช่อะไรนะครับผมมันเพิ่งล้างรถเสร็จ อ่ะผมพาไปดูรอบๆคันเลย นี่โอ้โห หล่อไหมหล่อ พร้อมยัง ไปเราไปกินขนมกันดีกว่า สตาร์ทรถก่อนนะครับ สติกเกอร์ยัง แปะไว้อยู่เลยอ่ะคันนี้เดี๋ยวนะคันนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะจริงปะเนี่ย 12,000 กิโลโอ้โหไม่หลักหมื่นหาน้อยมากๆเมื่อเทียบกับรถคันนี้ก็ สภาพตามนี้เลยนะครับ เอี่ยมอ่องอรไทยพร้อมกับนี่หัวเกียร์มีรอยนิดหน่อยให้ดูนิดนึงนะครับแต่ไม่น่าใช่ปัญหาเนอะ นี่นะจ๊ะ ไป เราไปกันดีกว่า ไหลไปแล้วนะไปจริงๆละ เรามาย้ำสเปคกันนิดนึงแล้วกันนะครับในระหว่างทางคันนี้เป็น Isuzu D-Max ครับเครื่อง 3.0 ปี 2019 ที่สำคัญคันนี้คันสูงคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive ครับผมก็ ที่เห็นกันก็เนี่ยให้ดูอีกรอบ 12,000 น้อยมากใช้งานโคตรน้อยต้องใช้คำนี้เลยนะครับโคตรน้อยจริงๆก็ใครอยากเอาไปทุกปาล์มทุกไข่ทุกอะไรก็ได้แต่ เต็มที่เลยครับผมเพราะว่าคันนี้ ใช้งานมาน้อยจริงๆย้ำอยู่นั่นแหละก็มันใช้งานน้อยจริงๆนี่นะ แล้วก็ช่วงล่างก็เสริมแหนบมาให้8ชั้นนะจ๊ะแล้วก็มีโช้คให้2ต้นนะจ๊ะ จุกๆกันไปเลย และในที่สุดเราก็หากันจนเจอนะครับ <laughs> แอบบอกว่าหลงครับ แต่ว่าเราก็จะไม่โกหกนะครับหลงก็คือหลงนะครับอ้าวลืมใส่เกียร์ นี่ครับก็คาเฟ่ชื่อดังในย่านนี้นะครับก็เขาให้เข้าไปข้างในอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เพิ่งมานะครับ จริงๆเป็นครั้งที่2นะครับผม แต่ว่าครั้งแรกมาแบบไม่ได้ลืมหูลืมตาครับ มาซื้อแล้วก็อะไรกันไป
นี่นะครับโหสภาพไม่ใช่สภาพสิบรรยากาศ มันคูลมากๆเลยทุกคน ผมไปจอดรถก่อนเนาะ โอเคจอดแป๊บถึงแล้วครับผม นั่นก็คือให้เครดิตเขาหน่อยนะครับชื่อคาเฟ่ว่า Voodoo Cafe นะจ๊ะนี่ข้างในก็ตกแต่งสไตล์ มันมีหลากหลายสไตล์นะเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสวนที่เขาก็ตกแต่งมาได้แบบ เป็นไง ใช้ได้ ไง นี่นะครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันบ้างดีกว่า เราก็มาถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ทำการออเดอร์สั่ง ก็วันนี้มีเมนูเด็ดๆของทางร้านนี้เดี๋ยวพอมาถึงเดี๋ยวผมเอาโชว์ให้ดูนะครับในร้านบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นครับเน้นไปทางในแนวสวนอารมณ์โปรตุเกสอารมณ์เป็นแบบ สมัยก่อนแบบทางฝั่งตะวันตกเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับแล้วก็ที่สำคัญร้านนี้เขาก็จะเป็นร้านฮาลาลนะครับก็ มุสลิมก็ทานได้อย่างแน่นอนเป็น ถ้า search มาก็เป็นร้านชื่อดังของในย่านนี้แหละเป็นใครใครก็ต้องรู้จักนะ เดี๋ยวลองดูกันว่าเมนูที่ผมสั่งนั้นเป็นเมนูอะไร มาแล้วครับผมนั่นก็คือนี่ครับ เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มของโปรดของผมแล้วก็นี่เลยครับตัวไฮไลท์ของเขานั่นก็คือนมสดอินทผลัมนะจ๊ะอันนี้รสหวานมาด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่ก็ต้องลองชิมกันดูนะครับแต่ประเด็นเนี่ยให้มา2ช้อนเริ่มกลัวแล้วนะมาคนเดียวเด้อ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ขออนุญาตนะจ๊ะ อร่อยดีครับก็ ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินนมสดปั่นเงี้ยนี่ได้เลยแล้วก็ได้ความหวานจากตัวอินทผลัมแล้วก็กลิ่นค่อนข้างหอมนะครับใช้ได้ใช้ได้ ดีอยู่ ดีอยู่แปลว่าดีนะ ใช้ได้ครับคุณผู้ชม นิ่ม ช็อกโกแลตหน้านิ่ม ไม่ใช่หน้าโลที่นิ่มนะเล่นมุกตลอด อีกสักคำนะ ใช้ได้เลยคุณผู้ชม ก็ราคาก็ เขาเรียกว่าไม่แพงครับ ราคามาตรฐาน และที่สำคัญคือที่นี่เขาก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นคาเฟ่อย่างเดียวนะครับ อาหารเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก ข้าวหมกไก่ อาหารตามสั่งก็มี เยอะนะครับ แล้วก็ราคาก็โอเค ไม่ได้แย่ ที่สำคัญเป็นฮาลาลฟู้ดด้วยนะครับ เพราะว่าร้านนี้ก็เป็นร้านฮาลาล เหมาะสำหรับชาวมุสลิมที่ชอบมาคาเฟ่ชิลๆก็ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงดีล่ะ คืออยากกินต่อนะ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อละกัน เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะน้ำลายไหล ไปก่อนนะ ไปกินก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ วันนี้ผมมาเป็นวันหยุดนะครับ คนก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง ไม่นิดแหละ ก็เยอะอยู่ แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ มุมค่อนข้างเยอะสำหรับใครที่เป็นนักท่องเที่ยวที่แบบ สายเซลฟี่ สาย vlog สายถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสำหรับวันนี้1วันที่เอา Isuzu D-Max ขับมาแบบหล่อๆลุยๆนะ ก็ไม่ได้มีตัวแบบมาถ่ายให้นะ ถ่ายคนเดียวไม่งั้นจะถ่ายรูปให้ดูว่าแบบมุมเขาเยอะมากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะแบบมุมทางเนี่ย เห็นไหม ทางน้ำ แล้วก็ทางฝั่งข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันมีค่อนข้างเยอะ มากๆเลย ก็ถ้าสำหรับใครที่ ชอบก็ลองมาตำกันดูนะจ๊ะสมัยนี้เขาเรียกว่าตำใช่ไหม ครับผม โอเค ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ ISUZU D-MAX 3.0 4 Wheel Drive คันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับทริปหน้าอยากจะพาไปคาเฟ่ไหนหรือต้องการให้พาไปคาเฟ่ไหนอะบอกกันมาได้ เดี๋ยวผมพาไปรีวิวแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย